โอ้โหได้อยู่ครับ แน่นอนพี่น้อง คราวแล้วเรา ดัก1 วัน 1 คืนเนาะวันนี้เราจะลองดัก2 วัน 2 คืน พอมันจะได้แบบได้โอเคครับผม ไปดักที่เดิมครับมุ่งเดิมเลยครับ ครับ เราก็มาดักที่เก่าเวลาเดิมต่อจากที่ที่แล้วครับพี่น้อง เพราะว่าที่ที่แล้ว1 วัน 1 คืน วันนี้เราเอาเป็น2 วัน 2 คืนก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะได้จะได้ เพื่อติดตามกันติดตามกันไปยาวๆครับพี่น้อง วิธีการทำมาหากินครับ ของที่แบ่งปันได้ครับ การทำมาหากินแบ่งปันกันได้ ต้องเอาชิดฝั่งด้วยพี่น้อง อย่าเอาชิดฝั่งไว้ โอเคตอนนี้ชิดฝั่งเลยครับพอป่ามันจะเลาะฝั่งเนี้ยเนาะ นี่ก็ดึงธรรมดาเนี่ยง่ายๆ เมื่อคืนมันก็ป่ามันจะเข้าออกเข้าออกถึง ลงครับพี่น้อง โอเค เรียบร้อยครับพี่น้องแค่นี้แหละ นี่เขาก็เอาคือโคบังหลังมาหน่อยอำพราง พรางครับพราง แค่นี้จบครับพี่น้อง โอเค ติดตามกันเห็น2 วัน <laughs> ไว้2 วันพอมันจะได้สักวันไหนอันนี้วันเดียวก็ได้วันเดียวได้ขนาดนั้นนะผม2 วันมันจะติดมาติดก็ ไปลุ้นกันครับเนาะจะได้ก็ กดติดตามไว้ก่อนครับเนาะกดติดตามเพื่อ คลิปเข้าก็จะได้พอกัน ไปครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอเคไปกันแจ้งเตือนถ้าคลิปใหม่ๆเข้าก็อย่าได้คอยเกโวการทำมากินเกโวครับทำทุกอย่างหาทุกอย่างที่กินได้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับวันนี้ ได้2 วัน 2 คืน เราจะมาดูว่า2 วัน 2 คืนจะได้ นักกว่า1 คืน 1 วันก่อนเนาะ ไป ได้ด้วยกันครับ มากินพี่น้องครับพี่น้องเอามาลุ้นหลังแรกกันเลยครับเนาะลุ้นพร้อมกันเลยครับ ลุ้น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 พี่น้องเฮ้ย ครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกัน ลุ้นนะครับ มีครับพี่น้องมี เยอะหรือเปล่าพี่น้องเฮ้ย2 วัน 2 คืน โอเคครับพี่น้อง โอเคครับ ไปครับพี่น้องไป เสียนอนกินครับพี่น้องดึงไปอ่ะ ครับต่อไปเราจะไปใจหลังที่สองครับไปด้วยกัน ใจแล้วเราอย่าใส่ต่อจำไปนี่เขาก็เอาเป็น3 วัน 3 คืนพอมีได้สักเมื่อไรพี่น้อง น้ำลึกพี่น้องเฮ้ย อันนี้หลังนี้ดึงน้ำลึก ที่มีแปะบ่มีพอเด้อ อันนั้นก็ได้นะ เฮ้ยมาลุ้นกันหลังที่สอง ไอ้บูครับพี่น้อง โอ้โหได้อยู่ครับ แน่นอนพี่น้อง บูใหญ่ เอ๊ะได้อยู่ครับ เอาสูตรผมไปใจนะครับพี่น้อง อาหารครับอาหาร มันคืออาหารของเรา ทำมาหากินครับพี่น้องทำแบบง่ายๆ สไตล์เกย์โว ดึงหากินไปง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวรวบรวมพอเนาะมันไม่ได้หมดได้เดี๋ยวไปหากันบนตะลิ่งครับ ไปพี่น้องพอเนาะ นี่คือปลาครับพี่น้อง เชิญกระสอบครับ ปลาบูครับปลานิลครับ บูครับ สุดยอดครับ น้อง ของกินครับของกิน เอาละครับเป็นกระสอบอะไรว่านะกินง่ายๆครับพี่น้องโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เกย์โวได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับโอเคครับแล้วอย่าไปลืมนะครับพี่น้อง เลียนแบบผมด้วยเด้อ การหากินน่ะจะได้สบายๆครับ เสียน้องกินครับถึงเวลาก็มาเอาไปครับง่ายครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนครับอย่าลืม ติดตามเพื่อพอ EP หน้าที่ว่า3 วัน 3 คืนจะได้นัก สมุไรนะครับนะอย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ